เคยถามตัวเองไหม มันเวรกรรมอะไร ทำไมฉันทำงานหนักแทบตาย แต่เงินก็ไม่เคยพอใช้ สวัสดีค่ะ สมาชิกของชีวิตใหม่ในทางธรรมทุกท่าน วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะคะ ในซีรีส์ใหม่ ชุดใหม่ของเรา ธรรมะ Coaching ปลดล็อกชีวิตติดกรรม วันนี้เราจะมาเจาะลึกปัญหาที่กัดกินชีวิตคนยุคใหม่มากที่สุด ปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่ในกรงล้อหนู คือคำถามที่ว่า ทำไมฉันทำงานหนักแทบตาย แต่เงินก็ไม่เคยพอใช้ คุณตื่นเช้า ทำงานเกินเวลา รายได้ก็ไม่ได้น้อย แต่เงินเก็บเป็นศูนย์ ทำธุรกิจก็ต้องเจ๊งซ้ำๆ รักใครก็พาเข้าโรงพยาบาล นี่คืออาการของชีวิตที่กำลังติดกรรมจน หรือติดล็อกทางความคิด ที่ส่งสัญญาณบอกคุณว่า คุณกำลังทำบาปกับกระเป๋าเงินตัวเองอยู่ ถ้าคุณพร้อมที่จะหยุดวงจรนี้ และปลดล็อกตัวเองจากความจนทางความคิดและทรัพย์สิน มาเริ่มการ Coaching ตัวเองด้วยหลักธรรมกันเลยค่ะ ในทางจิตวิทยาและการเงิน เงินที่รั่วไหล มักเกิดจากพฤติกรรมการซื้อแบบขาดสติ impulse buying แต่ในทางธรรม พฤติกรรมนี้มีรากเหง้ามาจากตัณหาที่เราพูดถึงกันมาตลอด ตัณหาความอยากมีอยากเป็น คุณทำงานหนัก แต่จิตใจยังเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบกับคนอื่นในโซเชียลมีเดีย เห็นคนอื่นมีกระเป๋า มีรถ คุณก็เกิดความอยากได้อยากมีตามมา นี่คือภวตัณหา หรือความอยากที่จะเป็นอย่างคนอื่น และความอยากที่จะมีอย่างคนอื่น